สาธารณภัยจังหวัด ในพื้นที่ก็ต้อง กราบเรียนเรียนท่านน่าจะเข้ามาทำความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนชาวสุพรรณบุรีเนี่ยใจลงได้หน่อยหนึ่งก็คือเราไม่มีพายุเข้ามาแล้วนะต่อไปนี้พายุใหญ่ๆไม่มี
ตีแย้มลงยาง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ
ประชาชนที่ประสบ อุทกภัยชาวบาง
พวกเรานั่งก่อนนะคะอย่าเพิ่งลุกนะคะ
ที่น่าปลื้มใจนะครับ
ถ่ายรูปก่อนเนาะคุณลุงนะ สวยงามค่ะ ค่ะก็
ข่าวดีอยู่นิดนึงก็คือว่า เราไม่มีพายุเข้ามาแล้ว นะ
สอง
ครับแล้วเดินออกนี่หน่อยครับ น้ำแร่ท่านสจ ทรัพยากรธรรมชาติเข้าบ้าน
แล้วสูงกว่า
เป็นรอยนะ
ใช่ครับ ปีแล้วเข้าบ้านเลยครับ
ผู้ว่ามาแจกของแล้ว
ไม่ดี
ตอนตอนนี้น้ำน้ำมันไม่เข้าทุ่งหรือไง
ไม่
อ่ะถุงมอบนะ
ไปไปทางเก่าดีกว่า เดี๋ยวยื่นเดี๋ยว
ไปเรียนอยู่
เด็กน้อยไปเรียน
แล้วเดี๋ยวถอย
พายเรือไปส่งแล้วก็เอารถไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มอุ้ม
บ้านเรือแดงพี่โรด เทียบข้าง
ค่ะมาเยี่ยมให้กำลังใจ
ผู้ว่าคุณนายผู้ว่ามาเยี่ยมนะ
ไหวไหม
อยู่กี่คนยาย นายมอบฮะ
ยิ้มมาเลย
เรือคล่องมากเลยเป็นผม
น้ำอะไรอย่างนี้
อ่า
เยี่ยมให้กำลังใจนะยาย อยู่กันกี่คนล่ะ
อยู่กี่คน
ท่านนั้นมันอยู่คนเดียวคันนี้
ช่างรับเหมา
ยายเคเขารู้จัก เขาเป็นผู้รับเหมา ขอบคุณมากครับทุกคน
แหลมฝากบอกด้วยบ้านที่ยังไม่ได้ไว้รอรอบหน้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาโปะ
บอก วันนี้เรียกนะ
ปีแล้วหนักกว่านี้
ปีแล้วหนักกว่า ปีแล้วระบายมาทางนี้
เตรียมรับของด้วยครับ ว่ามาแจกถุงยังชีพแล้ว